ครับผม สวัสดีครับ เจอกันกับผมนะครับ บ่าวเจดนะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งป่ามันที่ปลูกไว้นะครับ สวัสดีกันทักทายกันยามเช้าๆ นะครับ ฝนตกนะครับ นี่นะครับ เขามาปิดไฟนะครับ ผมออกไปอยู่บ้านหลังข้างนอกแล้วนะครับ คือมาอัปเดตให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้ฮู้กันนะครับ คือนี่ครับ มันที่ผมปลูกไว้นะครับ ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ใส่ปุ๋ยระเบิดหัวไปแล้ว ของผมลำจะบ่ค่อยงามนะครับ จะให้เพิ่นลงหัวอย่างเดียวนะครับ นี่ครับผม บ้านนี่ก็ตอนนี้ยังบ่ทันมีไผอยู่นะครับ ปิดไฟไว้ ยามคืนก็มา ยามแลงก็มาเปิดไฟนะครับ หลังจากที่ผมเลิกงานผมก็มาเปิดไฟ ยามเช้าก็มาปิดไฟ ก็คือเป็นบ้านสวนนะครับ บ่ได้ออกมาอยู่แล้ว จะออกไปอยู่เฮ็ดบ้านอยู่ข้างนอกนะครับ นี่ครับผม สวัสดีทักทายกันยามเช้าๆ นะครับ ครับผม ฝนตกนะครับ อยู่นี่ก็ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ครับผม เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่เรื่อยๆ นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ